กันเลย มาดูกัน draft การแบนกันสักนิดหนึ่งครับ Fireworks Esports ฝั่ง blue team ฮะ Arctic Fox ฝั่ง red team แบนกากัตลีซิน คามิล และบรอมครับ first pick มาเป็นทางด้านของซิกครับ จาวานโฟกับซาย่าถูกหยิบโดยทางด้านของ Arctic Fox ฮะช่วยกันช่วยกันเอาไปแจกตามกลุ่มเอาไปแจกตามกลุ่มนะฮะเอาไปแชร์ตามกลุ่มหน่อยเร็ว ราคาครับ น่าจะตัดไม่อยากให้คู่กับซาย่าครับ ตัดออกฮะให้สามีภรรยาไม่ได้อยู่ด้วยกันครับนะฮะตอนนี้ซาย่ากับราคานได้แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อย ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนด้วยนะฮะแล้วก็หยิบกาเลนมาเพิ่มครับ กาเลนนี่น่าจะเป็นของ เอ็น ซี โอ ครับนะฮะเจอกับฟิโอราครับ คือตอนนี้ผมอ่านชื่อทุกคนได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีข้อมูลนะครับเอ่อยาเว เอส เอ็ม อี หรือยาเวมีออกเสียงยังไงครับนะฮะช่วยผมนิดนึงครับ ช่วยผมนิดนึง ผมลืมทำทายผลใช่ไหมผมลืมทำทายผลใช่ไหมแป๊บนึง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 แป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวผมจัดให้ผมจัดให้อ่าผมจัดให้ปั๊บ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 อ่ะทายผลเปิดทิตติน่าครับกับออราฟครับออราฟของอากาเซลทัวร์นาเมนต์นี้ทำผลงานไว้ได้ดีฮะกาลิโอกับอาคาริครับถ้าคุณรู้สึกว่ามันน่าดู อย่าเก็บไว้คนเดียว ถึงแม้เราจะเป็น community ทัวร์เล็กๆครับ แต่อยากให้คนได้ดูกันนะฮะ และตอนนี้มีข่าวดีนะครับสำหรับใครที่ดูบางแมตช์ไม่ทันหรือว่าอยากดูย้อนหลัง แบบไม่อยากกอยาวๆนะครับ เราอัปเดตย้อนหลังไว้ให้แล้วนะครับ ใน YouTube slash เซียนติ ที วี นั่นเองโอ้โห ดูกรอบสิครับ ไม่น่าดูได้อย่างไรอ่านว่าอะไรอ่ะ ยาเวมีเหรอ อ่านไม่ออกจริงๆอ่ะ
Welcome to Wild Rift.
อ่าอ่าพี่มดถึงกับถามครับ อะไรหวานะฮะเมื่อกี้นี้เนี่ยครับเป็นไงครับประสบการณ์ครับ
Minions have spawned.
นักพากย์ครับ ต้องเจออย่างนี้ครับ ทุกปีทุกชาติฮะ แล้วเมื่อกี้นี้เมอร์ลินเกมนี้เบอร์ลิน นะฮะแล้วเบอร์ลินไม่ธรรมดาเบอร์ลินเจอกับเหมยลี่ด้วย อะไรนะ Why always me Why always me Oh my god Oh my god เสถียรครับเจอกับทางด้านของ เอ็น ซี โอ ฮะ เลนกลางครับทางด้านของเบอร์ลินเจอกับทางด้านของดุ๊กครับดุ๊กนี่แกก็เปลี่ยนตำแหน่งของแกไปเรื่อยนะ เมอร์ลี่ฮะ ทางด้านอากาเซล เนลครับมากับทางด้านของนัมเบอร์ครับแอนคาเฟ่มากับทางด้านของ อ่าอะไรนะ Why always me ขอบคุณมากครับนะฮะคุณต้องจบพิสูจน์อักษรมาแน่ๆเลย แล้วเปิดแกนโอเปนิ่งไปครับจังหวะเมื่อกี้นี้ฮะแต่ตัวเองนั้นเจ็บหนัก ครับและเรียบร้อยครับ
Red team first blood. Blue team champion slain.
ได้ไปก่อน ครับอาร์ติฟอร์ครับแล้วได้ไปสองฮะ
Blue team champion slain.
โอ้ ได้ไปสอง สองศูนย์ตอนนี้ แอนคาเฟ่ครับกับวาลเวเมีย อันนี้อันนี้ผมอ่านออกเสียงเมอร์รี่ถูกไหม เออ ถูกผิดบอกผมด้วยนะ ดุกครับ เบอร์ลิน อืมด้านบนครับ เอ็น ซี โอ ครับ เน้น minion ครับไม่เน้นคนครับนะฮะส่วนเสถียรเน้นคนไม่เน้น minion นะฮะ เอ๊ะเอ๊ะผิดป่าปะเราน่ะ และแสบมากครับเหลือไก่ตัวเล็กไว้ด้วยฮะไม่ตีหมดครับ ตีหมดเดี๋ยวมันเกิดใหม่ เหลือไว้ตัวหนึ่งให้มันไม่เกิด อืมช่วยกันแชร์ครับช่วยกันแชร์ครับนะฮะ ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ เดี๋ยวผมก็บ้าบ้าจี้แจกไปเรื่อยแหละ พรุ่งนี้บอกเลยนะต้องมาดูนะแค่ดูอ่ะ แค่ดูแค่แชร์แค่กดติดตาม ทางด้านของทวิตทีวีเราไว้บอกเลยพรุ่งนี้แจกหนัก เอาแล้วเอาแล้วแล้วเข้าหลังบ้านครับตีท้ายครัว อ่ะเรียบร้อยครับสุวรรณลา เมกาอินฟูโนบอมมาครับแต่ไม่สามารถที่จะเก็บชีวิตนะทางด้านของแอนคาเฟ่ไปได้ครับนะ อาคาเซลมารับเวฟเอาไว้อะ เนวครับ ต้องให้เวลาให้เวลาเจ้า ทิติน่า เวลสักนิดเวลสักนิดต้องมี item สักหน่อย แต่ด้านบนบอกเลยครับว่าเสถียร เสถียรบอกว่ากดยาวๆกดยาวๆ ดู เอ็น ซี โอ กันมั่งครับนะฮะ เอ็น ซี โอ ก็เอากอดสะท้อนมาน่าจะเป็นการเน้นการตัดเลือดครับนะฮะ สามสิบวินาทีครับมังกรลมกำลังจะเกิดฮะ ลมหรือน้ำฮะตัวนี้น้ำสิน้ำสิ เอ่อแชทเราไม่ได้พังใช่ไหมครับ มันไม่มีใครคุยกันเลย แชทเราไม่ได้พังใช่ไหมฮะ ป๋ามาถึงตรงนี้ขังเอาไว้ครับ แล้วดาเมเซียจัดติดไปครับแล้วลังไล่อยู่ครับทางด้านของอากาเซลลักเล็กสวิมไปแต่ว่าตายก่อนครับทำให้ทางด้านของเมอร์รี่มันไม่เสียชีวิตครับ รอดกลับออกไปได้ครับ เออแต่แต่ช่องเราแปลกนะคนดูดูด้วยทีวีเยอะบางคนก็บอกว่าชัดไม่ได้พี่ดูด้วยทีวี นะ โอ้มันชัดดีตอนนี้ zien ก็เลยมีโครงการว่าจะลดความชัดในช่องลงนะครับนะฮะ จะได้ไม่เปิดในทีวีดูกันนะฮะ ดูครับย่องมาฮะ เหมือนจะรู้ตัวครับอากาเซล โอ้โหแล้วตัด blue buff ไปแล้วบอกเลยครับว่า ออลาฟที่ไม่มี blue buff อืม เหมือนคนรักที่ไม่มีใจ ไม่ได้คล้องเลย ฝืนทำไมวะเนี่ย เนวครับ ตอนนี้ซิกได้ทางด้านของแอคโคลูเดนแล้วฮะ อะอะไรนะ เอ่อ Y always me ใช่ไหมอ๋อ Y คือ Y ตัวแรก เนี่ยจินตนาการเนี่ยของเด็กไทยเนี่ย เออนักกีฬาไทยเนี่ย เออเราก็เอ๊ะ Y Y ตรงไหนอ๋อ Y Y ตัวแรกเลย ข้างบนครับยังสู้กันไม่จบมา เอ็น ซี โอ กับทางด้านของเสถียรครับ มีมาลากมังกรนิดหนึ่งนัมเบอร์ มีการติ๊กครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
The Rift Herald has spawned.
เมอร์รี่ครับ ไปคุม vision นะทางด้านของ Rift Sculpture ไว้ก่อน ตีปูแหละพูดกันง่ายๆ เอ็น ซี โอ ฮะ แวบมาดูเห็นแล้วเอ๊ะเปิดหรือเปล่าวะ รีบมาครับรีบมา จะเข้าไปไหมอากาเซลรอจังหวะโดนเปิดไปฮะโดนคาตาลิซึมไปแล้ววิ่งวุ่นอยู่ในคอกจังหวะนี้ฉีกออกซ้ายและเสียชีวิตไปครับโดนเสถียรเก็บไปครับทางด้านของอากาเซล เสถียรออกมาดูระยะก่อนครับทางด้านของดุ๊กครับโดนเก็บไปครับโดนเนวไล่ยิงไปแล้วตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีฮะทางด้านของ Arctic Fox ครับเสถียรกำลังจะตายครับแต่เอาไม่ได้ครับ เนวบอกว่าถอยมาก่อนเอาป้อมดีกว่าเพื่อน แล้ว damage กับป้อมคุณดูสิครับมีทั้งซิกมีทั้งทิติน่าป้อมมันจะไปทนไหวได้อย่างไรแต่ตรงกลางครับวายเวมีพยายามที่จะมาดันให้กับเพื่อนนะ ลิฟสแคปเจอร์ครับเอ้ยไม่ใช่สิลิฟเพลเลอร์ ตรงนี้แลกเลสวิงครับแล้วหย่อนสมัยได้ไปครับอากาเซลทำได้สวยครับนะฮะสองต่อหกอะ แล้วแทงมาจังหวะนี้ครับโมโหเมอรี่ฮะสวยจริงๆครับ และ ไม่เอาครับผมนึกว่าจะเวทบู เพราะการไม่มีบูของออลามที่มันเป็นปัญหาจริงๆครับและดุ๊กครับตามอยู่ครับออกยังไงครับเบอร์ลินครับ จังหวะนี้ฉีกออกขวายาวๆกลับเข้าหาป้อมกินฮันนี่ฟูดปุ๊บแล้วปล่อยทางด้านของเมกาอินฟอร์โนบอมไปก่อนนะแต่ไม่มีใครตาย damage มันไม่พอ นัมเบอร์ครับ เขี่ยอีกแล้วแกเป็นไรไม่รู้กับมังกรนะแกเดินผ่านแกต้องเขี่ยนะ เนี่ยแต่คนรักเก่าแล้วมาเจอกันที่เลนกลาง แล้ว แล้วมากับคนใหม่อ่ะแล้วแล้วเลิกไปนี่ไปคบกับเด็กด้วยนะคบกับทิตินันนะเปิดนะ ดุกครับไล่ครับดุกไล่เนวอยู่ฮะ จังหวะนี้ดุกบอกเดินจัดให้แล้วดุกแตกไปเองครับโดนนัมเบอร์เก็บไปครับดาเมเซียจัดติดไปครับจังหวะเมื่อกี้นี้แล้วปั่นตามต่อครับสายย่าครับวายโอเวมีครับพยายามที่จะจูครับขายยิงขายยิงฮะแต่ เอ็น ซี โอ ยังคงทรงพลังครับยังคงไล่ต่อครับโดยมีทางด้านของเบอร์ลิจ่าย damage อยู่ด้านหลังครับ โอ้แล้วดูเมอร์รี่ครับใจแกนิ่งขนาดไหนแกแวะหย่อน smite ใส่ทางด้านของลิฟสแคปเชอร์ก่อนด้วยฮะ แต่ไม่สนครับ เอ็น ซี โอ บอกเห็นแล้วไงครับจะเปิดครับเรียกอากาเซลกับทางด้านของเบอร์ลินมา จะเข้าไหมเมอร์รี่จะเข้าไหมจะแทงเข้าไหมจะเสี่ยงไหมเสี่ยงไม่ไหวอะ ต้องกลับครับ อ้าวอ้าวอย่างนี้ทรงไม่ดีแหมไม่เปิดไม่เปิดเลือดมันน้อยอย่าไปเสี่ยง แล้วถอนได้ทางด้านของอากาเซลมาครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับนะฮะสปีดพูดจากทางด้านของเสถียรครับ อืมดูใส่ทุกเม็ดเต็มทุกกระบวนท่า เอ็น ซี โอ เอ็น ซี โอ เอ็น ซี โอ ตามอยู่ตีหลังดุก Mega Inferno Bomb มาครับและเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของเนวฮะพี่โมซื้อบัตรมายัง
Red team champion slain. Blue team lost a turret.
ฮะซื้อรอแล้วใช่ไหมตอนนี้มันห้าสิบคนเราแจกก่อนใบหนึ่งเลยไหมเพราะว่าคนมันลดไงจากเก้าสิบเมื่อกี้นี้ก็จะร้อยละเราอยากแจกไงอ่าแล้วเดี๋ยวร้อยเดี๋ยวเราแจกอีกใบหนึ่ง
Baron Nashor has spawned.
นะฮะ ง่ายๆนะครับคุณต้องไปกดแชร์นะครับนะฮะคุณต้องไปกดแชร์กดแชร์ไลฟ์นี้และกดติดตามนะครับทางด้านของทวิตทีวีเรานี่เดี๋ยวเราแจกเลยเราแจกตอนแข่งกันอยู่นี่แหละแต่รอให้เขาบวกกันเสร็จก่อนอ่าทุกห้าสิบคนเราแจกห้าสิบบาทหนึ่งใบอ่าละอ้อมมาครับทางด้านของเมอรี่ป๊าบคาตาลิซึมครับ
Red team champion slain.
แต่แต่เพื่อนเพื่อนเข้าไม่ทันครับคาตาลิซึมแล้วตัวเองหายไปครับแล้วอากาเซลออกได้ฮะเดี๋ยวหาที่ยิงอยู่ครับ
Rampage.
Mega Inferno Bomb มาครับทางด้านของอันคาเฟ่
Blue team champion slain.
เกือบ จะเยี่ยง
Red team double kill.
ฮะตรงนี้เน ว
Blue team champion slain.
โดนปิดชีพไปครับ โดยวาเวมีฮะ
Blue team champion slain.
เหลือเบอร์ลินครับแล้วเบอร์ลินโป๊กไปได้หรือเปล่าเสถียรลิฟโพสเอาไว้แล้วทาง ด้านของดุ๊กเข้าไปล้วงได้
Blue team lost a turret.
tower แล้วต้องถอยไวๆฮะอีกกติกาหนึ่งก็คือถ้าขึ้นชื่อใครคุณต้องตอบกลับนะครับว่าอยู่นะครับเราจะได้เช็คสถานะได้นะครับนะฮะผมกดก่อนเลยใบหนึ่งป้าบผมกดก่อนเลยใบหนึ่งผมอยากแจก winner is winner is ใครอะ and the winner เอาทำไมไม่ขึ้นน่ะทำไมอะทำไมไม่ขึ้น
Unstoppable.
อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วผู้โชคดีขึ้นแล้วนะครับรายงานตัวฮะรายงานตัวกับพี่มดเลยนะครับตอนนี้ผมพากต่อแล้วนาเมน้ำสิน follow channel นี้แล้วด้วยนะครับอ่าฮะมันมันมันจะช้าหน่อยมันจะช้าหน่อยเพราะ ว่ามัน delay ไง
Blue team lost a turret.
คุณต้องพิมพ์อยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราส่งโค้ดให้เลย
Killing spree.
นะฮะ ตรงนี้บวกกันยับครับ
Shut down.
โอ้แล้วเป็น number ครับ shutdown ทางด้านของดุ๊กได้ไปครับหกต่อสิบหกครับตอนนี้แต่ยังไม่สิ้นหวังนะครับผมบอกเลยว่า Fireworks Esports ยังคงสู้อยู่ฮะใจยังได้อยู่ครับโอ้โหคุณเดือดไม่เดือดอะผมร้อนอะผมหาผมหารีโมทแอร์เลยอะ เออผมร้อนเลยอ่ะ อ่าผิดกติกานะครับร้อยพิมพ์อยู่นะฮะอันนี้พิมพ์ติ๊กเกอร์มานะฮะอดนะฮะ อ่าพี่มดพี่มดซิปไปพี่มดซิปไป add เพื่อนซิปไปนะครับแล้วส่งรหัสให้น้องนะครับนะฮะอย่าลืมครับ ตอนนี้ตอนนี้เจ็ดสิบกว่าคนถึงร้อยแจกอีกใบ อ่าถึงร้อยแจกอีกใบช่วยกันทำมาหากินเฮ้ยเอาตังมาล่อแล้ว
The dragon has spawned.
จัดทัวร์นาเมนต์ตังก็เสียยังต้องจ่ายตังล่ออีกพวกเราที่มันจริงๆเลยแล้วยกเข้าไปครับนัมเบอร์สวยครับช็อตนี้ฮะ แต่โดนทางด้านของดุ๊กครับ
Blue team champion slain.
และตามต่อครับเป็นทางด้านของสายาวาโอเวเมียเก็บไปในช็อตนี้ครับ โอ้ เมอรี่ออกไปได้ครับแล้วเนลครับโดนดุ๊กเก็บไปครับเสียชีวิตใน
Champion slain. Red team lost a turret.
ช็อตนี้และมีบาลอนนาชอฮะ นะแค่ดูแค่ดูก็ได้แล้วแล้วพรุ่งนี้มี swag item นะฮะ มี swag item จากทางด้านของทวิตทีวีมาเพิ่มด้วย
Blue team champion slain. Red team has slain Baron Nashor.
ช่วยกันช่วยกันช่วยช่วยกันเพิ่มคนดู หน่อยช่วยกันเพิ่มคน
Red team lost a turret.
ดูหน่อย นะครับน้องเติมได้เลยนะครับนะเติมเสร็จแล้วก็ส่งบิตให้พี่ได้เลยนะครับคืนพี่มาได้เลยนะฮะ
Blue team has slain the dragon.
เอ่อถ้ามันกด sub ไม่พอน้องเติมเพิ่มครับแล้วกด sub ช่องพี่ฮะ นะฮะเงินจะได้หมุนไปในวงจรนะฮะ เบอร์ลินครับ พยายามจะเคลียร์ครับ minion ซิกเป็นตัวละครที่อยู่ในเกม defense เก่งมากๆนะฮะ เมอร์รี่ครับหาจังหวะ Cataclysm สวยๆครับแต่เสถียรเนี่ยแหละปัญหาครับและแยกดันคู่กับทางด้านของดุ๊กซะด้วย
Blue team lost a turret.
ได้ tower ที่สองไปครับด้านบน ด้านล่างครับดุกเองลำเลียง minion มา เข้า สามทางครับกัน
Blue team lost a turret.
ลำบากแน่นอนครับตรงกลางครับ tower ที่สองเสียไปแล้วฮะ โอ้ต้องแยกต้องแยกกันกันครับทางนี้ก็แยกกันดันเหมือนกันครับจากการจะดันครับ เสถียรครับด้านบนครับ เอ็น ซี โอ บอกลำบากครับ ด้านล่างครับดุกครับชูริเคนฟิปไปไม่โดนนะ และด้านบนครับเมอร์รี่ครับกับทางด้านของเสถียรฮะและดูครับรถยิงจะแตกแล้วครับเหลือเจ็ดร้อยเท่านั้นเองครับตรงกลางครับก็มาสองคันครับ โอ้รถที่มีบาลอนอาด้านบนแตกไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ ด้านล่าง ด้านล่างอากาเซลครับพยายามกันครับ tower สุดอะอ้าวไม่ใช่ครับด้านตรงกลางยังไม่แตกครับตรงกลางยังไม่แตก ต้องเปิดแล้วล่ะครับแล้วลองดูหน่อยแล้วกันจังหวะเมื่อกี้โดนถอนครับเปิดแล้วก็ล็อกไล่ตามต่อครับเพื่อตามไม่ทันครับต้องถอยกลับมาครับเสียแล้วก็ล็อกฟรีครับในจังหวะนี้ครับ โอ้แล้วเหมือนคนข้างครับนะฮะเสถียรไม่คุยด้วยครับ เสถียรบอกเล่าหรือ โอ้ตอนตอนนี้ ค่อยๆนวดครับใช้คำว่าค่อยๆนวดครับ ทางด้านของ Arctic Fox ครับ ทัวร์ที่แล้ว ถ้าจะไม่ผิด Arctic Fox ที่สามใช่ไหม น่าจะที่สามครับนะฮะ ทัวร์นี้ หวังจะเข้ารอบชิงแน่นอน อีกยี่สิบเก้าวินาทีครับทางด้านของบารอนนาชอกำลังจะเกิดครับแต่ว่าเจอกับรองแชมป์ Fireworks Esports ผมบอกเลยไม่ได้กินนิ่มแน่นอน นะฮะ น้องนาเม น้ำสินนะฮะตอนนี้แกะทูบานี่แล้วก็เติมเพิ่มไปอยู่นะฮะกำลังจะกด sub นะฮะ กดดันด้วยเป็นไง บอกเลยแจกหวังผลผมอะ
Baron Nashor has spawned.
ไล่ยิงครับวาโอเอเมีย แหลกเหล็กสวิงใส่ทางด้านของเมอรี่ครับ หกต่อยี่สิบครับบอกเลยสกอร์การฆ่าห่างครับตังห่างกันเยอะครับระดับหมื่นนะ และดุกคำเอาไว้ครับตอนนี้เปิดทางด้านของบารอนนาชอแล้วครับ เอากันอย่างไรเอากันอย่างไรด้านล่างครับแยกกันอยู่ครับนะฮะ เอ็น ซี โอ ลำบากอยู่ครับแล้วเปิดกันจังหวะนี้ครับ เมกาอินโฟโนบอมไปครับถอนกลับมาและดูอากาเซลอากาเซลข้างอยู่และอาล็อกอยู่แล้วไล่ตี เมอรี่และเหล็กสวิงครับแล้วแฟดออกครับรอดชีวิตไปได้แต่
Red team champion slain.
ต้องบอกเลยครับว่าเพื่อนด้านหลังก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ เบอร์ลินครับโดนเก็บจากทางด้านของเสถียรครับ
The Elder Dragon has spawned.
เอลเดอร์ดากอนไฟเกิดแต่ตรงนี้ มันจะได้ตีหรือว่าจะจบบ้านกันได้และเคลียร์ minion ลำบากด้วยตัวที่เหลืออากาเซลพยายามที่จะฝืนครับโดนเสถียรไล่แจ้ไปอยู่ครับและจะติดตามเทียไปแต่จบก่อน คนที่ได้ win แรกได้แก่อาร์ติก
Victory!
ฟอกครับ